สวัสดีครับพบกับสวัสดีครับพบกับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมมาม่าแดงอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ จะทำ10สิ่งที่คุณยังไม่รู้นะครับยิงกันอีกแล้วแม่ง ยกมือขึ้น
บ้า
<laughs> ตายเกลี้ยง
โอเคไม่เถียง
สิ่งแรกนะครับนี่
เอ อจะตาย จะตาย
นี่ กดไปที่ตัวกดไปที่ตัวแล้วคุณจะเจอตรงนี้หน้าเมนูตรงนี้ และสิ่งที่สองคุณกดไปตรง
เลงตรง นี้มันกัน
อันสุดท้ายตรงอันที่สอง
ยิง
นี่กดมาตรงนี้แล้วก็จะมีอาชีพผมจะเลือกเป็นแท็กซี่ สวัสดีครับผมคือแท็กซี่ยาจะตาย
<laughs> ยิงตรง สองหน่วงมันก่อน
อย่าจะตาย
ยิงตรงสามแง่งมันเมื่อกี้
แท็กซี่ แท็กซี่
เฮ้ยอ้าวแท็กซี่ไม่รับคน แท็กซี่ไม่รับผมใช่ไหมครับ
ไปไหนไปไหนไปไหน
คุณไม่รับผมเมื่อกี้
อย่า
โอเคครับผมจะไป
มันจะยิงมันจะยิงมันจะยิง ขึ้นรถมาขึ้นรถมาไปไหนไปไหน
ผมจะไป
เออไปบ้าน
ไป ตรงเป็ดครับ
ไม่ลุงเป็ดไม่ใช่เหรอวะ
เป็ดครับเป็ด
เดี๋ยวไปอุดหนุนเป็ดก่อน ไฟแดงกูฝ่าไฟแดงแม่งเลย
อะไรนะแม่
ละเป็นอย่างการ
เราไม่ต้องไป ไปแดงไป
เอื้อ
ใครมันโดดลงรถ
เอื้อเอื้อเอื้อตกกระแทกพื้น เรื่องที่สองนั่นก็คือเวลาที่คุณกดไปโทร
ไม่ เรื่องที่สองไปแล้วเรื่องที่สามเวลาคุณกดโทร666มันจะมีเสียงนี้
มันขึ้นบันไดได้ด้วยนะ
มันจะมีเสียงเป็ดนั่นเอง
สวัสดีพวกนาย
ให้ฟังใหม่
ไม่ใช่แหละเสียงเป็ด ไม่ยิงกันตายแหละ
โอเคเรื่องต่อไปครับคุณโฟกัสครับ เชิญเลยต่อเลยครับ
เรื่องต่อไปคือเราสามารถนั่งเก้าอี้ได้ใช่นั่งเก้าอี้ได้แต่พวกเราแบบนี้มันไม่เก้าอี้ เราก็เลยต้องนั่งพื้นกดตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆเก้าอี้ก็นั่งเลย
แล้วก็เรื่องต่อไป มันจะมีห้องหนึ่งในแมป น่าจะมีเกือบทุกแมปเลยก็ นะ กระจกกันกระสุนนะผมใช่กระจกกันกระสุนรถชน ถึงแม้รถจะชนแรงเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถทำลายไอ้กระจกเลย
นี่ เราทดลองให้ดูยืน มายืนเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ อยู่เนี่ยกระจกกันกระสุน
ใช่ได้ไง
อ้าวเฮียไม่กันแหละ <laughs> นี่ไงกระจกกันกระสุน ยิงไม่เข้าแต่ทำไมตอนนั้นยิงเข้า
ไม่เข้าใจเลยจริง
มันเป็นแค่ประตูอะตรงนี้มันไม่เป็น <laughs> มันไม่เป็นน่ะ ทำไมตรงนั้นมันเป็นวะ
โอ้ยวิญญาณลงเลย
เอาบัก
เจอวิญญาณเลยเมื่อกี้ไหน เมื่อกี้เดือดยังไง
ไปสิ่งต่อไปเลย ไปเอา
เอาเรื่องอะไรครับผม
เนี่ย แต่ใครยังไม่รู้เราสามารถปรับขนาด นี่บางคนอาจจะรู้แล้ว
อันนั้นมันสีไม่ใช่หรอครับ
ใช่รู้
มันคือสีอะไร
มันคือสีน่าจะเป็นสีรถมั้ง นี่เราสามารถปรับอะไรก็ได้เนี่ย
ไม่ใช่
ปรับให้โท
มันคือสีอะไรไม่ได้ก็ได้มันเป็นสีอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
รศัพท์ใหญ่ก็ได้นะ ปรับให้เป็นสีเขียวด้วยกันสีเขียวสีเขียว
ยิงหอรอแม่ง เฮ้ยเกิดการยิงกัน
เอ้ย
โอ้เลือดเหลือนิดเดียว
หมอบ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 ลงหมอบลง ยกมือขึ้นยกมือขึ้นหมอบลงด้วย
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
มารับที่โรงพยาบาลหน่อย
ไอ้เหี้ย โดนเล่นแหละ
มารับโรงพยาบาลหน่อย
โอเคกำลังไปหาที่โรงพยาบาล เฮ้ยหมอบลงหมอบลงหมอบลง
เรื่องต่อไปนะครับผมเรื่องที่เท่าไหร่ เรื่องที่5หรือเรื่องที่6ลืมละ
ไม่เป็นไร
เรื่องน่าจะที่5นะ ไม่เรื่อง ใช่เรื่องที่5เรื่องที่5เราสามารถทำคนเดียวได้ด้วย
ได้แบบไม้ครับเลย
อันนี้
เรื่องที่6เราสามารถใช้ประตูฆ่าคนได้
เฮ้ยอะไรนี่
เฮ้ยเดี๋ยวจะลองให้คนดู
ไม่ได้
มีใครฝากคนที่ไหน
เปิดประตูอัดอ่ะมันเปิดประตู มันไม่ได้อ่ะ เรื่องที่ขอบเขตเลย
ดู ที่6เรื่องที่7
ไอ้เนี่ย
โคตรโหดเลย
เรียกว่า TV เนี่ยว่าอะไร เจ็ด ไอ้นั่นมันคืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ยนั่นอันนี้ไอ้นั่นที่ มันคือ
ไม่รู้อ่ะจำชื่อมันไม่ได้แล้ววาวน้ำอะไรสักอย่าง
วาล์วน้ำ มันสามารถฆ่าคนได้คือเรา
ด้วยการให้รถมาชนมันขอรถหน่อยครับหน่วยรถครับ หน่วยรถครับ
คือเราสามารถแบบ
หน่วยรถผมไปไหนแล้วครับ
เวลา ไอ้นั่นอ่ะ
ไม่นะหน่วยรถจะตาย
ไม่ ไอ้วาล์วน้ำเนี่ย คือเวลาอยู่ใกล้ๆมันอ่ะมันจะปิวเลยมันจะทำให้เราตายได้
เรื่องที่8ใช่ไหม เรื่องที่8อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้เลยทีเดียว
นี่คืออะไรวะ
มันคือเรื่องเราสามารถ
วิ่งบนตึกได้ด้วย
อะไรวะ ไม่ใช่ เราสามารถ เสกกระเป๋ามาได้ด้วย
ใช่ทดลองให้คนดูหน่อย
แบบนะตอนนี้ผมกำลังเล่นกับ น้ำพุอยู่
มันเล่นกับน้ำมันเล่นกับน้ำพุ
ตกโอ้โดนน้ำพุทีเดียวกระจายเลย
โอ้บ้านข้างหลังเลย
เองจะโดนน้ำพุทีเดียวกระจุยกระจายเลย
ข้างหลังเลยดิ
โอ้เลือดสาดเลย เลือดสาดเลย
คลิปอาจจะติดเหลืองก็ได้
ไป หมดเลย
ไม่มันเลือดปลอมเลือดปลอม
ระวังคลิปติดเหลืองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
โหแม่งพังทุกอย่างเลย เฮ้ยศพปิว
อยู่นิ่งๆหน่อยเนี่ย
เรื่องต่อไปเลยแล้วกัน
ด้วย
เอ้า อยากจะเล่นด้วยก็ไม่บอก
เรื่องต่อไปคือเวลาชนแรง
เรื่องที่10
ไอ้กระเป๋ายังไม่ได้ทำให้คนดูเลยไหนดูดิ ทำไงวะ
แบบนั้นขอทำกระเป๋าก่อนนะครับ
จำไม่ได้
ไม่เคยทำเหมือนกัน
มา
กดไปมั่วไม่ใช่วะ
นี่กดตรงโทรแล้วก็พิมพ์เบอร์แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนเดิม มาหน้านี้
ไหนวะไหนวะกดตรงไหนวะ จำไม่ได้ไอ้กดตรงไหน
ทำนาหาก่อน
เอ้ยเราสามารถทำท่าได้ด้วยแดดแม่ง มันกดตรงไหนอ่ะ
กดไปที่ตัวเองก่อนดิ
นี่ครับผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้กดมาหน้าเนี่ยไอ้หน้านี้นะครับผม นี่ไอ้หน้าเนี้ยหน้าเนี้ยหลังจากนั้นก็ตรงนี้ นี่เข้ามาตรงนี้ ไอ้อันที่สองอ่ะ
อ๋อนี่ไง
อันที่สองแล้วอันที่สองแล้วก็เลื่อนเอามาอันล่างสุด
นี่
อันนั้นเปลี่ยนตัว
เป็นตัวอันนี้อันล่างสุดนี่คือใส่กระเป๋า ถอดกระเป๋าใส่กระเป๋านี่
โคตรเท่
เรื่องต่อไปเลยคือเรื่องที่ 10
หมดแล้ว
คืออันนี้ทุกคนอาจจะรู้อยู่ คือมันสามารถกระเด็นออกมาจากรถได้จ้ะ แค่คุณขับรถแรงๆ คือมาด่วนใน GTA มาก ดูนะ ใครจะเป็นหน่วยกล้าตายกับข้าชนขับรถชนแรงๆ
ไม่ฉันไม่นะฉันไม่ใช่
แท็กซี่
มารถคู่ใจ
ตัวเด็ก
ขับมาแบบแรงๆเลย เปิดไฟด้วยจะได้มองเห็น โอเค คุณอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยชน นั่นไงกระจุยกระจาย โอ้โหมันตาย
ไม่ตาย
แต่อีกคนกระจุยกระจาย
ตัวฉันดีกว่า
ปิดคลิป
โอ้ my god
ปิดคลิปเลยไหมปิดคลิปเลยไหม
ไปคลิปเลยไปคลิปเลย
โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สำหรับการตาย